คลิปนี้นะคะพามาดูเบื้องหลังการติดตั้งปั๊มน้ำและระบบตู้ควบคุมแบบอัตโนมัติเข้าด้วยกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำปั๊มน้ำนะคะที่เราจะต้องการติดตั้งนะคะมาวางบน support ก็คือโครงเหล็กนะคะ ซึ่งโครงเหล็กตรงนี้เราก็ทำเป็นโครงหลังคาเพื่อที่จะให้ ครอบคลุมนะคะกันแดดกันฝนให้กับปั๊มได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการนะคะใส่เกลียวนะคะทั้งทางดูดนะคะแล้วก็ทางส่งน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้อย่างที่นำเสนอไปในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะ ในเรื่องของการพันเกลียวนะคะ การหมุนนะคะ การใช้เครื่องมือนะคะ ขันให้แน่นๆเลยนะคะ เพราะตรงนี้เราจะนะคะต้องการความแน่นเท่านั้น เพราะป้องกันไม่ให้น้ำรั่วหรืออากาศเข้าไปนะคะ ตอนที่ปั๊มทำงานนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็ต้องพิถีพิถันทำกันให้มันแน่นหนาจริงๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขในขั้นตอนต่อไปนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหายุ่งยากนะคะ นี่นะคะพนักงานนะคะก็ทำการนะคะขันนะคะตัวเกลียวนอกเข้าไปในทางดูดนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นปั๊มนะคะขนาด 3 แรง 2 นิ้วนะคะ ก็แรงจริงๆค่ะ ปั๊มตัวนี้นะคะ สามารถส่งน้ำได้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบนะคะตัวพื้นที่ของเราแบบไหนนะคะ ก็เอาไปเลยค่ะ จัดกันไปแน่นๆนะคะ พิถีพิถันในเรื่องของเกลียวก็ต้องระวังด้วยนะคะ นะคะ ก็ต้องให้แนบชิดนะคะ อย่าให้เกลียวปีนกันนะคะ ตรงนี้ถือว่าแน่นแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในการทำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ขันนะคะ ทางส่งต่อนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตรงนี้นะคะต้องขันแน่นอย่างเดียวเลย สเปคคือแน่นเท่านั้นนะคะนะคะ ก็ขันไปนะคะ แล้วนะคะ ก็ต้องใช้เครื่องมือนะคะที่มันเหมาะสมด้วย บางทีการจับอย่างเดียวแรงบิดอาจจะไม่พอนะคะ แต่ถ้าบิดมากไปนะคะ เกลียวปีนนะคะ เราก็จะต้องแก้ไขอีกครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะ สอนนะคะ คนที่ทำงานแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์นะคะ ให้มัน ทำงานตรงนี้นะคะ ให้สามารถนะคะทำทีเดียวนะคะ ใช้ได้นานๆนะคะ เราต้องทำแน่นหนาแล้วก็ถูกต้องตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ก็หมุนไปค่ะ บิดเข้าไปนะคะ เอาให้แน่นๆนะคะ เอาให้แน่นแล้วก็สุดนะคะ ตรงปลายเกลียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพันเกลียวต่างๆนะคะ แน่นอย่างเดียวนะคะ แน่นตั้งแต่การพันเกลียวมาแล้วเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็เอาตู้นะคะระบบควบคุมนะคะ มาต่อเข้านะคะ โดยการเดินระบบไฟนะคะ เข้าไปในตัวปั๊มให้เรียบร้อยนะคะ
หลังจากต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการย้ายตู้ปั๊มมินิของเราไปยังจุดที่ต้องการจะติดตั้งได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ซึ่งระบบตู้นะคะ เราก็สามารถทำได้ทุกระบบเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบแบบตั้งเวลาให้ทำงานอัตโนมัติจ้ะทุกคน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ